เปลี่ยนสตินะครับเปลี่ยนสติ เพราะว่าการเปลี่ยนสตินั้นทำให้ มีความการตัดตอน นะครับของอารมณ์ของความเพลิน ของความรู้สึกที่เพลิน หรือว่าความนึกคิดที่เพลินนะหรือว่า พอใจพอใจยินดียินร้ายนะหรือสุขทุกข์ชอบชังเกลียดกลัว ฉะนั้นการเปลี่ยนสติทำให้เราเบรกนะครับเบรก เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนเส้นทาง ของสตินะครับไม่เปลี่ยนสตินี่มันก็จะเหมือนผ้าเบรกที่หมด ผ้าแล้วแต่ยังเบรกอยู่ มันก็จะกินจานเบรก การที่เราเปลี่ยนสติให้เป็นสติใหม่อยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เรานั้น ไม่เบรกเป่าหมายความว่าเจออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ที่เกิดจากความทุกข์คำพูดคำกระทำความคิดอารมณ์ความรู้สึก ของตัวเองและผู้อื่นในอดีตปัจจุบันอนาคต กับที่เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจ นะครับเราก็ต้อง เปลี่ยนสตินะครับการเปลี่ยนสติที่ทำให้ทุกอย่างมันดับอยู่กับปัจจุบันที่ว่าง นะครับอนาคตที่ยังไม่มีไม่ถึงไม่เป็น อดีตที่เคยมีเคยเป็นเคยได้เคยถึงก็ดับไปแล้ว ปัจจุบันนะครับก็เปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีไม่เป็นไม่ได้ นะครับหรือว่า เกิดความรู้สึกนึกคิด นะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนสติ เพราะการเปลี่ยนสตินี่เองทำให้มัน เราไม่ต้องจมแช่อยู่กับสติที่มันเสียมันแตกมันไม่ดีของตัวเองและผู้อื่น นะครับ ฉะนั้นให้เปลี่ยนสติอยู่เสมอ เมื่อเปลี่ยนสติแล้วมันก็ใจเย็น นะครับใจเย็นอารมณ์ดี รู้สึกผ่อนคลาย นะครับเพราะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนสตินั้น จิตใจก็เยือกเย็นนะครับจิตใจเยือกเย็น เพราะว่าการที่เราอารมณ์ค้าง ความรู้สึกมันเสียหรือว่าใจ ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีความรู้สึกไม่ดีเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนสติเพราะว่าเราไปจดจ่อจดจ้อง ไปรู้ไปเห็นไปได้ยินดมกลิ่นและสัมผัส แล้วเกิดการ ตอกย้ำหรือว่าไป ซ้ำเติม นะครับทุกอย่างแล้วไปอยู่ตลอดเวลาทุกขณะ ฉะนั้นการเปลี่ยนสติ เพื่อให้มีสติที่ดี สติที่ตั้งมั่นสติที่อุเบกขาสติที่บริสุทธิ์สติที่สงบ นะครับสติที่ไม่แตกไม่เสีย นะครับไม่เสียหาย เปลี่ยนสตินะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะมีพฤติกรรมเดิมๆทำไปตามนโยบายธาตุแท้สันดานนิสัยสัญชาตญาณ ความเคยชิน เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะครับฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนสตินะครับทำให้มันว่าง ไม่วุ่นวาย เรื่องราวความผิดถูกดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล ของตัวเองและผู้อื่นไม่อย่างนั้นแล้วมันปกปิดมันเปิดเผยมันซ่อนเร้นมันตัดต่อมันเติมแต่ง ซึ่งก็หลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ได้ การเปลี่ยนสตินั่นแหละทำให้เราหยุดการปรุงแต่ง หยุดวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ นะครับหยุดห่วงหยุดหวง ฉันเปลี่ยนสติไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยปลอดโปร่ง นะครับเพื่อความเบาโล่งสบาย เพื่อความไม่ต้องสงสัยนะครับไม่ต้องสอบสวนไม่ต้องสืบสวน ไม่ต้องหาผิดถูกดีชั่ว นะครับเพราะหาเท่าไหร่มันก็ แสวงหากามภพพรหมจรรย์แสวงหาทุกข์ นะครับเพ่งโทษจับผิดใส่ร้ายใส่ความ ซึ่งก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เหมือนเดิม ฉะนั้นการเปลี่ยนสตินี้ทำให้เราหยุดเราพอเราพัก นะครับเราไม่ พลุกพล่านนะครับไม่เพ่นพ่านหรือว่าไม่พัวพัน ไปในโลกในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิด คำพูดการกระทำพฤติกรรมนิสัย นะครับให้เรา เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนสติ เมื่อเราเปลี่ยนสติก็เป็นการตัดกรรม นะครับไม่ต่อกรรม การตัดกิเลสนะครับไม่ต่อกิเลสเป็นการตัดวิบากไม่ต่อวิบากนะครับฉะนั้นให้เรา เปลี่ยนสตินะครับเมื่อเปลี่ยนสติแล้ว ชีวิตมันใหม่นะครับเป็นปัจจุบันที่ไม่ยึดปัจจุบัน เป็นปัจจุบันที่ไม่ยึดอดีตไม่อะไรอาวรณ์อดีตหรือว่าไม่เป็นปัจจุบันไม่กังวลกับอนาคต ฉะนั้นให้เรา เปลี่ยนสติ อยู่เสมอ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนสตินะครับเราจะไม่เสียสตังค์ ไม่เสียใจไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึก ไม่อย่างนั้นแล้วมัน ตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความคิดคำกระทำความพยายามความลึกความใจ ซึ่งการที่เราตามนี่แหละมันทำให้เสียสติขาดสติสติแตกจิตมันร้อน ร้อนดีร้อนชั่วร้อนบุญร้อนบาปร้อนกุศลอกุศลมันร้อนได้หมด นะครับจะยอมรับไม่ยอมรับจะเชื่อไม่เชื่อจะชอบไม่ชอบจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่เนี่ยดีไม่ดีก็ตาม จนให้เราเปลี่ยนสตินะกายจะไม่ร้อนเวทนาไม่ร้อนจิตไม่ร้อนธรรมไม่ร้อน นะครับสติไม่ร้อน ไม่อย่างนั้นแล้วมัน ครอบงำตัวเองและผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาครอบงำครอบครอง ยึดถือยึดมั่น ห่วงหวง ห่วงหาห่วงหาย เพราะแต่ละเรื่องที่เรา ผ่านมาผ่านไปในชีวิตเนี่ย การเปลี่ยนสติสำคัญมาก นะเพราะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยน ถ้ามันไม่เปลี่ยนมันก็จะเหมือนเดิม ค้าง เป็นผัวเป็นเมียเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ มันค้าง นะครับเป็นสรรพสัตว์สรรพสิ่งเป็นในเรื่องลาภยศสาขาชื่อเสียงบริวาร ความดีเด่นดังมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบายความสำเร็จ ทุกเรื่องแหละมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าเปลี่ยนหมดเปลี่ยนทีละนิดก็ต้องเปลี่ยน แต่ที่สำคัญอ่ะเราลืมเปลี่ยนสติ มันก็เลยจมแช่ ชื้นหรือว่า ตกค้าง นะครับฉันให้เปลี่ยนสติ เมื่อเปลี่ยนสติแล้วมัน สงบ สติอารมณ์สงบจิตใจ สงบความรู้สึกได้ ทุกอย่างปล่อยวางได้ ไม่กังวลไม่ยึดถือไม่ห่วง แต่ปล่อยผ่านปล่อยวางปล่อยปะ ละเลยได้ไม่ไปจริงจังหมกมุ่นยึดติดยึดถือยึดมั่นใน อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเรียกว่าในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ฉะนั้นเปลี่ยนสตินะครับเมื่อเปลี่ยนสติแล้วมัน ไม่เสียสติเหมือนเราเปลี่ยนยางที่สึกหรอ การใช้สติในแต่ละวันนี้เยอะแยะมากมายเราต้องเปลี่ยนตลอดจะได้ใช้ของใหม่ตลอดอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ตลอด นะจะได้สติที่ดี ฉะนั้นให้เราเปลี่ยนสตินะครับเมื่อเปลี่ยนสติแล้วมัน ไม่เสียสติไม่ขาดสติสติไม่แตก สติไม่ล้าว ไม่เสียหาย เพราะว่าการใช้สติทุกวันทุกอิริยาบถทั้งกายทั้งเวทนาจิตธรรม นะครับทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งอายตนะเนี่ย เราต้องใช้สติทั้งหมดแต่เมื่อเราเปลี่ยนสติสติมันดี สติมันใหม่ นะครับทำให้เรานั้นเกิดการสังวรสำรวมเกิดความสงบเกิดความสุขเกิดความอิสระ เกิดความไม่กังวลไม่ยึดถือเกิดการปล่อยวางเกิดความผ่อนคลาย นะครับฉะนั้นการที่เราปล่อย เปลี่ยนสติเปลี่ยนสติอยู่เสมอ ทำให้ชีวิตเรานั้นสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเบิกบานเอิบอิ่ม ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ฉะนั้นให้เปลี่ยนสติ เพราะว่าเราเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน คนเปลี่ยนคู่ เปลี่ยนการเรียนการสอนเปลี่ยนการงานการเงิน เปลี่ยนความรักเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนการเดินทางเปลี่ยนชะตาชีวิตเปลี่ยนความสำเร็จเปลี่ยนความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบายสำเร็จ ทุกอย่างที่เราเปลี่ยนเนี่ยเกิดแต่เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่สตินี่ต้องเปลี่ยนตลอด เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนสติเลยมันก็ตัน มันติดข้องติดค้างติดขัดนะครับ มัน ทำให้จิตคิดไม่ได้ทำให้ ปล่อยวางไม่ได้ทำให้ เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกตลอดเวลา ฉะนั้นการเปลี่ยนสติ นะครับเปลี่ยนสติ ทำให้มันหยุดมันเย็น ทำให้มันสะอาดสว่างสงบ ทำให้มันสะดวกสบาย นะครับทำให้ทุกอย่าง หลุดหมดหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ติดข้องกายเวทนาจิตธรรมในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ จิต นะครับเปลี่ยนสติและจิตมันหลุดพ้น นะเปลี่ยนสติแล้วมันเข้าถึงสุญญตา นะครับไม่ติดค้างอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งหรือว่า ขณะจิตใดขณะจิตหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเปลี่ยนสติแล้วมันผ่านตลอด มันลุล่วงมันฉับพลันมันตื่นมันโพร่งมันจ้า มันไม่มัวแต่อะไรกับอะไรอยู่ ไม่ตัวเอะอะลังเลสงสัยนะครับ ฉะนั้นเปลี่ยนสติ นะครับเปลี่ยนสติ เมื่อเปลี่ยนสติแล้วมันก็ มีสติดีสติบริสุทธิ์สติเต็มร้อย นะครับไม่ฟูไม่แฟบไม่ยินดียินร้ายไม่สุขไม่ทุกข์หลุดพ้นเป็นอิสระ เปลี่ยนสติด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ